ท่านผู้ชมฮะเราน่าจะคุ้นชื่อกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ใช่ไหมฮะ
อืม
ล่าสุดเนี่ยนะฮะเขาจัดงานมหกรรมสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์กองทุนครบรอบ แปด ปีแล้วนะ
อืม
นะฮะจัดไปเมื่อวานครับ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมานะครับโดยมีคุณอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมรองประธานกรรมการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เนี่ยนะฮะท่านก็ให้เกียรติมาเปิดงานนะครับธีมของงานเนี่ยก็คือ
ค่ะ
Infinite X Inspiration นะฮะสร้างแรงบันดาลใจไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งในงานเนี่ยก็มีกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิผู้บริหารกองทุนภาคีเครือข่ายแล้วก็ผู้รับทุนมาร่วมงานนะครับมีคนที่สนใจด้วยนะประชาชนทั่วไปสื่อมวลชนเยาวชนนักเรียนนักศึกษาเนี่ยมาดูงานมาร่วมงานกันคึกคักเลยทีเดียวนะครับ สำหรับพิธีเปิดเนี่ยมีการแสดงจากนักแสดงละครนักสืบสายรุ้งการแสดงดนตรีพื้นบ้านกลองยาวขวัญใจภูเวียงโฉมใหม่นะฮะแล้วก็เป็นเสวนาด้วยนะ
อืม ค่ะ
Infinite Inspiration ผู้ร่วมเสวนาเยอะแยะเลยนะฮะรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุริยะเดลทรีปาตีนะครับคุณกุลทนสิริไพบูลย์คุณนฤมลล้อมทองคุณศักดิ์สิริคชพัชลินและคุณธิดาไกรกิจรงค์ครับ
อืมค่ะ โดยงานนี้นะคะก็ยังสามารถไปร่วมงานกันได้นะคะ เขาจัดขึ้นนะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ จนถึง ยี่สิบหก มีนาคมนี้นะคะ ตั้งแต่เที่ยงวันค่ะ จนถึง สองทุ่มบริเวณ Lido Connect นะคะ ชั้นหนึ่งค่ะ
อืม
ซึ่งวันนี้ค่ะทางรายการของเราก็มีบทสัมภาษณ์คุณอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม รองประธานกรรมการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะคะ รวมถึงดรธนกรศรีสุขใส ผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์มาฝากให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะ
ครับสำหรับงานมหกรรมสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ครั้งที่ แปด นี้นะครับก็เป็นผลมาจากตั้งแต่มีการตั้งกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วก็เริ่มจัดสรรทุนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมานะครับซึ่งการจัดมหกรรมของกองทุนสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นั้นจะเป็นการแสดงถึงผลงานโดดเด่นที่ผู้ขอรับทุนนั้นนำไปขยายผลแล้วก็ทำให้เกิดผลสำเร็จนะครับในสังคมรวมถึงในเรื่องของการสร้างมูลค่าเพิ่มด้วยนะครับทั้งนี้ก็เป็นไปตามยุทธศาสตร์ทั้งยุทธศาสตร์การจัดสรรทุนแล้วก็ยุทธศาสตร์ทั้งห้าด้านของกองทุนนะครับก็คืออยากให้เกิดการผลิตสื่ออยากให้เกิดการกระจายองค์ความรู้อยากให้เกิดเรื่องของการพัฒนาองค์กรและสุดท้ายคือการสร้างมูลค่าเพิ่มทั้งนี้เนี่ยเพื่อหนึ่งแสดงผลงานสองจะเป็น งานที่รวมเอาศูนย์กลางขององค์ความรู้นะครับจะมีการเสวนาเรื่องของประสบการณ์จากผู้รับทุนนะครับในหลากหลายแขนงที่ขอรับทุนสามารถเข้าถึงแหล่งทุนแล้วก็ไปประสบความสำเร็จได้นะครับก็ต้องขอชื่นชมและขอบคุณทางท่านผู้จัดการและทางกองทุนนะครับที่ได้จัดมหกรรมสื่อขึ้น ซึ่งครั้งนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นครั้งสำคัญเพราะว่านอกเหนือจากการจัดสรรทุนที่เราได้มีโครงการคุณภาพนะครับได้มานำเสนอแล้วเนี่ยก็ทำให้เห็นให้สังคมรู้จักกองทุนเรามากขึ้นนะครับก็เป็นงานอีกงานหนึ่งที่อยากให้เห็นแล้วก็เกิดแรงบันดาลใจครับว่าผู้ผลิตสื่อเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นมาจากความคิดสร้างสรรค์และกองทุนมาต่อยอดนะครับทำให้เกิดผลงานที่ทุกคนรู้จักรายการนี้อยู่แล้วอ๋อมาจาก การสนับสนุนของกองทุนด้วยนะครับแล้วก็จะทำให้เราคิดได้ว่าเออเราอยากประสบความสำเร็จแล้วก็จะไปถึงจุดนั้นได้เนี่ยมีกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เป็นกลไกในการสนับสนุนได้นะครับ
ทุกวันนะครับจะมีทั้งนำเสนอในรูปของบอร์ดนิทรรศการนะครับเวทีวิชาการการเสวนานะครับแล้วก็การแสดงนะครับซึ่งเวทีการเสวนาเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนไปตามยุทธศาสตร์นะครับอย่างวันนี้วันแรกเปิดงานเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของประเด็นการ สร้างหรือผลิตสื่อที่ปลอดภัยและสร้างสรรค์เป็นหลักนะครับวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นเรื่องของประเด็นในเรื่องของทักษะการรู้เท่าทันสื่อหรือการเฝ้าระวังสื่อที่ไม่ปลอดภัยและไม่สร้างสรรค์นะครับส่วนวันสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของการสร้างซอฟต์พาวเวอร์นะครับซึ่งก็ เป็นนโยบายของรัฐบาลด้วยนะครับที่ต้องการสร้างสิ่งที่เป็นคุณค่านะครับให้เกิดมูลค่าเพิ่มเพราะฉะนั้นนะครับก็ย้ำอีกครั้งนะครับเชิญชวนมาที่ Lido Connect นะครับมาชมกันสดๆนะครับได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกันด้วยนะครับผู้บริหารของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์รวมถึงผู้เกี่ยวข้องนะครับก็จะอยู่ที่นี่ทุกวันนะครับพร้อมที่จะต้อนรับทุกท่านนะครับ ส่วนท่านที่ติดภารกิจจริงๆนะครับมาไม่ได้ก็รับชมทางออนไลน์นะครับแล้วก็จะมีแอปพลิเคชันทางเป็น Virtual Exhibition ด้วยนะครับเชิญชวนครับ